วันนี้ผมจะแนะนำการใช้สีดำเขม่าจากแบรนด์ไทโทน ในการลงสีโมเดลด้วยพู่กันกันครับ สวัสดีครับผมนุ และคุณกำลังอยู่กับ Channel Nu Modeler ครับ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าสีขาวและสีดำนั้น เป็นสีพื้นฐานที่ใช้ในการปรับโทนสีโมเดล และใช้ในการรองพื้นโมเดล อีกทั้งยังเป็นสีที่ใช้ในการทำคราบหรือรอยถลอกต่างๆได้ดีอีกด้วย ทีนี้สำหรับเจ้าสีดำเขม่าของไทโทนเนี่ย ถ้าใครได้ติดตามกันในวิดีโอก่อนนะครับ อาจจะยังจำได้ว่าผมเนี่ยได้ให้ความเห็นว่าเจ้าสีดำเขม่าน่าจะใกล้เคียงกับสี matte black ของแบรนด์อื่นๆ แต่จากที่ทดลองใช้ไประดับหนึ่งเนี่ย ผมคงต้องแก้ไขข้อมูลนิดนึงครับ คือในส่วนของโทนสีเนี่ย เจ้านี่ก็เหมือนสีดำทั่วๆไปนั่นแหละครับ แต่ว่าในเรื่องของความมันความด้านของสีนั้น ด้วยลักษณะของสี base หรือสีทั่วไปของไทโทนทุกสี จะมีความเป็นสีกึ่งมันกึ่งด้านอยู่หน่อยๆซึ่งต่างจากสี base ของ vallejo นะครับ ซึ่งมักจะเป็นสีด้าน ทำให้เจ้าสีดำเขม่าเนี่ย เป็นสีดำที่มีความมันวาวหน่อยๆ ดังนั้นถ้าจะเรียกว่าเหมือน matte black ซะทีเดียวก็คงไม่ถูกครับ จากประสบการณ์ของผมเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าด้วยความที่เจ้าสีดำเขม่าเนี่ยเป็นแบบมีความมันเงานิดๆ มันจะช่วยให้รอยพู่กันเนี่ยมีน้อยกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับการทาสีด้านหรือเปล่า แต่เท่าที่ลองสังเกตนะครับ เมื่อก่อนตอนที่ผมใช้สี vallejo แมคคาคัลเลอร์ซึ่งเป็นสีกึ่งมันกึ่งด้านเหมือนกัน ผมพบว่าสี vallejo แมคคาคัลเลอร์เนี่ยสามารถทาได้ง่ายมากกว่าสี vallejo แบบด้านๆ ซึ่งแม้ว่าเราจะใช้วิธีเกลี่ยสีแทนการทาเนี่ยครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็ยังค่อนข้างเรียบเนียนพอสมควร ซึ่งจากการที่ผมทดลองทาเจ้าสีดำเขม่าของไทโทนตัวนี้ ซึ่งตัวสีเองก็มีความมันวาวหน่อยๆอยู่เช่นกัน เจ้าสีนี้นี่ก็นับว่าทาได้ง่ายพอสมควรนะครับ แล้วก็รอยแปรงที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นเช่นกัน ด้วยความที่สีนี้เป็นสีดำสนิททำให้นอกจากจะใช้ทารองพื้นเพื่อปกปิดสีเดิมได้ดีแล้ว สีดำยังถูกใช้ในการรองพื้นสีโลหะได้ดีอีกด้วย เพราะสีโลหะเนี่ยเวลาทาลงบนสีดำจะดูแวววาวกว่าการทาลงบนโมเดลโดยตรงนะครับ แถมยังไม่ต้องกลัวปัญหาเรื่องสีโลหะทาแล้วเพี้ยนด้วย เพราะว่าบางทีเนี่ยด้วยความที่ว่าสีพื้นของโมเดลมันเป็นสีแปลกๆ บางทีก็ส่งผลให้สีโลหะมีความผิดเพี้ยนไปได้บ้างเหมือนกันครับ อย่างในวิดีโอนี้ผมจะลงสีหุ่นเจ้าซอยแคปเตอร์ตัวนี้ โดยจะลงสีในส่วนขาและส่วนลำตัวที่เป็นสีดำอยู่แล้วซ้ำ ให้เปลี่ยนเป็นสีดำสนิท เพื่อเป็นการปิดสีดำเดิมที่เป็นสีพลาสติก และเพื่อเป็นการรองพื้นก่อนที่ทำสีโลหะในขั้นตอนต่อไป ผมใช้สีดำเขม่าผสมกับน้ำเปล่าด้วยอัตราสี 5 ส่วนต่อน้ำ 1 ส่วน จากนั้นผมทาสีโมเดลให้ครอบคลุมพื้นที่ส่วนที่ต้องการ โดยทำการทาซ้ำ 2-3 ครั้ง ให้แต่ละครั้งเว้นระยะเวลาประมาณ 20 นาทีครับ อัตราส่วนของสีต่อน้ำเนี่ยก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ สมมติว่าสีที่เราทาไปรอบแรกเนี่ยเรารู้สึกว่ามันข้นไปหน่อย รอบต่อไปก็สามารถผสมน้ำเยอะหน่อยก็ได้ครับ เมื่อเรารองพื้นสีดำเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมค่อยๆลงสีโลหะตามแผนที่ได้วางไว้ จะเห็นได้ว่าสีโลหะเนี่ยที่ทาลงไปมีความมันวาวสวยงาม เนื่องจากเรารองพื้นด้วยสีดำไว้ก่อนแล้วนั่นเองครับ ผมใช้สีดำเขม่าผสมน้ำนิดหน่อย จากนั้นนำไปป้ายตรงส่วนที่เป็นสีโลหะและซับออกด้วยกระดาษทิชชู่ตอนที่สียังไม่แห้งดี เอฟเฟกต์ที่ได้นี่ก็จะเป็นเหมือนเหล็กเก่านิดหน่อยประมาณนี้ครับ โดยรวมแล้วสีดำเขม่าของไทโทนสีนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการสีสำหรับรองพื้นหรือใช้ในการตกแต่งโมเดลเล็กๆน้อยๆหรือจะนำไปใช้ในการทำ weathering แบบต่างๆ ซึ่งแม้ว่าปกติแล้วเนี่ยคุณอาจจะไม่ใช้สีสูตรน้ำเป็นหลัก แต่สำหรับโมเดลเลอร์ที่มีการทำสีนะครับ ไม่ว่าคุณจะทำสีบ้าง หรือว่าคุณจะทำสีเป็นหลักเนี่ย ผมยังคงแนะนำเจ้าสีดำสีนี้นะครับไว้ใช้ในการทำงาน ทั้งงานที่เป็นงานในพื้นที่ขนาดใหญ่ หรือเป็นงานที่เป็นการเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆผมก็มองว่ามีสีนี้ติดไว้ก็ไม่เสียหายนะครับ แน่นอนว่าสำหรับคนใช้สีสูตรน้ำเป็นหลักอยู่แล้ว สีพื้นฐานอย่างสีขาวและก็สีดำเนี่ยถึงจะมีมาเพิ่มผมว่ามันก็ดูไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ เราอาจจะใช้การตกแต่งหรือการรองพื้นอย่างเดียวก็ได้ ผมว่าแค่นี้ก็โอเคแล้วนะ ในวิดีโอหน้าตามคิวแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาทดลองใช้สีน้ำตาลไหมซึ่งเป็นหนึ่งในสีเบสของไทโทนกันต่อ ถ้ายังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ ขอให้มีความสุขกับงานอดิเรกกันทุกท่านนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ